เหมือนเดิมครับวันนี้บรรยากาศฝนลินลินที่ไร่ สวนชีวิตสวนจิตใจ สวนหฤทัย อยู่กันเหมือนเดิมครับกับอาจารย์อ้อย
ร้อยล้านครับ
อาจารย์อ้อยตะไคร้ร้อยล้านนะครับ <coughs> วันนี้อาจารย์อ้อยจะพามา ปลูกข้าวโพดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวโพดเหนียวม่วง
ข้าวโพดม่วงข้าวโพดกินดิบ
ชนิด อ่าข้าวโพดม่วงสามารถ
ข้าวโพดแอปเปิ้ล
กินดิบได้เออ กินดิบได้
เมล็ดละสองบาทนะครับเมล็ดหนึ่ง
โอ้โหแพงน่าดูนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็น ข้าวโพดที่กินดิบได้ ปลูกยาก เพาะยากนะครับ แต่อาจารย์อ้อยก็เพาะดูครับขึ้นทุกหลุมครับ ขึ้นทุกต้นครับ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ขึ้นครับ อันนี้เป็น
คนฟันหักอย่าปลูกนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เต็มเมล็ด
<laughs>
โอ้มันจะไม่เต็มฝักครับพูดผิด
อืม มีเทคนิคการเอาลงหลุมไหมครับหลังจากที่เราเพาะได้
อาทิตย์หนึ่งเราก็เตรียมหลุมเลยฮะ
อาทิตย์หนึ่ง อ๋อ
ไม่เตรียมก็ได้ครับเพราะเขาอยู่หน้าดินอยู่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าพวกพืชตอแหลฮะพวกพืช
อืม พืช พืชล้มลุกอืม
พืชล้มลุก
อืม
ล้มลุกล้มลุกคุกคานอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะคุมหญ้านะฮะ
อาจารย์ลองสอนการเอาออกจากเบ้าเพาะเบ้าอะไรทำไงไม่ให้แตก
โอ้ง่ายนิดเดียวครับเป่าคาถา
อือหือ นี่ครับ
นี่ไงฮะ
โอ้โหดูอาจารย์จับมือเดียวเลยครับ
มันก็ไม่ออกนะ
<laughs>
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่แยงตูดมันมันไม่ออกนะฮะ เราก็แค่กดตูดมันนิดนึงแล้วเราก็ดึงเบ้ามันก็ออกมาเป็นลักษณะสวยงามนะ
นี่ฮะ อ๋อ โอ้โหดูรากเขาเลยครับสมบูรณ์มากครับ เพาะได้สมบูรณ์มากๆรากเยอะ
คนหล่อเพราะก็แบบนี้แหละครับ
เปอร์เซ็นต์รอด
เปอร์เซ็นต์รอดต้องระวังครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้ารากเยอะขนาดนี้อืม
ระวังที่สุดคือแมลงเต่าทองฮะตอนนี้เราโดนลุมสกรรม
อืม
ของเราอย่างแรงเลยตอนนี้
อืม
พยายามจะใช้อินทรีย์ให้มากที่สุดนะฮะ
ปลูกใส่ดินเหนียวก็ได้เหรออาจารย์
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะใช้
แต่เราจะทำให้ได้
เราจะใช้น้ำหมักขี้วัวมาลดนะฮะ
อ๋อ
เพื่อให้ดินมันซุยนะฮะ
แปรดิน จากเหนียวให้เป็นร่วน
เราจะใส่ขี้วัวเลยก็ไม่ได้มันเค็มฮะ
อืมต้องอนุบาลเขาก่อน
แล้วก็หมักขี้วัวไว้แล้วเดือนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลดเขานะฮะ
โอเคเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
นี่เป็นเทคนิคการปลูก ข้าวโพดนะครับง่ายๆครับ ปลูกง่ายๆ
โอ้ยนั่น ไปเห็ดสมวกไปเห็ดสมวก เกือบกูล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเห็ดสมวกไปเห็ดสมวก ต้องเท่าพี่
ปลายังจ้ะ
ปะดูปะดู ต้องเอาฉมวก ฉมวกจังสิได้แดกมัน
เห็นโตมันเมื่อกี้
อืม ดำเมี่ยมเลย เพราะว่ามันไผ่ป่าหยัง
พี่คือเบิ่งไพ่ปลาเป็น
ป่ามันน้ำใสมันเลี้ยวเห็นตัวเลยตัวครับ ฉมวกวงนึงนี่บ่พลาดเลย
นิดเดียว